คิดจะมีครอบครัว มันต้องมีความเป็นผู้นำ เป็นผู้นำ เอาจานมาล้าง เป็นผู้นำ เอาผ้ามาซัก เป็นผู้นำ ผ้าห่มมาพับ เป็นผู้นำของ มาเก็บ ใช่ครับ นี่แหละ ชีวิตของผู้นำ